สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาพบกับ Vicky M Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็อากาศเย็นทุกคนโอ้โหเดินออกไปข้างนอกเนี่ยจะต้องใส่เสื้อแขนยาวนะวิกกี้เข้ามาในรถเราก็เลยไม่ค่อยหนาวนะคะ ตอนนี้นะคะก็บ่าย 3นะคะกำลังจะไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้วิกกี้ก็ไปทำอาหารเตรียมขายตั้งแต่ 10 โมงจนถึงบ่าย 2แล้วก็กลับมาบ้านนะคะ แล้วก็ทานข้าวนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะไปรับลูกตอนนี้วันนี้นะคะ ฟ้าใสจะต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่ 2คุณผู้ชมคราวที่แล้วจำได้ไหม นางฉีดวัคซีนเข็มแรกคุณผู้ชมไฟเซอร์สะบัดเข็ม oh my god คุณผู้ชม คราวนี้เข็มที่ 2นะคะ จริงๆ ครบกำหนดเข็มที่ 2ตั้งแต่วันที่ 2วันที่ 2นะคะ แต่ว่าก็เลยมาเพราะว่าน้องไม่สบายอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วไม่สบายนะคะ เป็นไข้หวัดก็เลยไม่พาไปนะสองไปงานแต่งเพื่อนสองงานก็เลยไม่ให้น้องไปฉีด เพราะว่าถ้าไปฉีดแล้วเผื่อน้องไม่สบายเป็นอะไรขึ้นมานะคะ เราต้องยกเลิกไปงานแต่งเพื่อนอะไรเงี้ยก็เลยเลื่อนมาเป็นอาทิตย์ที่ 3เนี่ยแหละค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้คุณนาเลนพาไปด้วยนะคะ เพราะว่าวิกกี้เอาน้องไม่อยู่นะคะ เวลานางกลัวนางกลัวเข็มคุณผู้ชมมันพอมันเห็นแล้วมันแบบมันไอ้นี่ไปหมดเลยวันนั้นพยาบาลเขาถือเข็มมาแล้วก็โชว์ต่อหน้าน้องอะไรไงเขาก็เลยแบบช็อกไงคุณผู้ชมคนกลัวเข็มก็จะประมาณนั้นวิกกี้ก็ลืมบอกพยาบาลไป เราก็ลืมคิดตรงนั้นว่าลูกกลัวมากนะคะ เอาละค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปรับนางที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็พานางมาทานข้าวให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันนะคะสามคนพ่อแม่ลูกเอาละค่ะ เดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะทำคลิปให้ แต่ถ้าน้องไม่ไหวนะคะ ก็จะไม่ทำคลิปให้แต่จะมาเล่าให้ฟังเนาะรอชมค่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ยังไม่ปล่อยเด็กออกมานะคะ ก็จะมีรถผู้ปกครอง รถโรงเรียนมารอรับนักเรียนไปส่งบ้านนะคะ ค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึงคือยังไม่มีนักเรียนนะคะ แต่หลังจากนี้ก็รอดูนะคะ ออดดังแล้วทุกคน เดี๋ยวก็เด็กๆเริ่มออกมาละดูความสุขสนเด็กอเมริกากันค่ะ เด็กๆเริ่มทยอยออกมาทุกคน ต้องบอกว่าเด็กๆตอนนี้นะคะ ใส่ผ้าแมสมาโรงเรียนทุกคนนะคะ เป็นกฎเลยทุกคนต้องใส่ผ้าแมส เด็กเยอะมากทุกคน อย่างกะมดเลย
ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ พามาชมบรรยากาศ เด็กนักเรียนที่อเมริกาเลิกเรียนเป็นไง โอ้โห เป็นฝูงใช่ไหม เห็นไหมคะ เด็กเนี่ย middle school พวกนี้ตีกันดีดีคุณผู้ชม ฟ้าใสบอก ยืนอยู่กันดีๆนะคะ ตีกันครูวิ่งมาไม่ทันแยกปากแตกกันฟ้าใสเล่าให้ฟังนะคะเออเด็กพวกนี้นะคะ คือเขาแบบเด็กมากๆไงไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยจะตีกันก็ตีเลยอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะสังเกตดูเมื่อกี้นี้ว่าจะมีครูยืนอยู่เป็นจุดๆๆๆนะคะ เพราะว่าเวลาเขาตีกันหรือทะเลาะกันก็จับแยกได้ทันนะคะคราวที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วตีกันต่อยกันเลือดอาบเลยนะจ๊ะ <laughs> ฟ้าใสเล่าให้ฟัง นี่แหละค่ะ ก็พามาดูบรรยากาศโรงเรียนเลิกวันศุกร์นะคะของที่อเมริกาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็เด็กนักเรียนเยอะมาเรียนกันปกติแล้วนะคะ ก็แต่ว่าก็ต้องใส่ผ้าแมสนะคะ ก็คือครูเขาก็มีอีเมลมาตลอดว่าให้ใส่ผ้าแมสกันทุกคนนะคะ เพราะว่าบางคนก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน บางคนก็ฉีดแล้วนะคะ แต่ก็ยังต้องใส่ครูทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนใส่หมดทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวให้ฟ้าใสกินข้าวแล้วหลังจากนั้นเราจะไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
Okay.
Please. Oh, that's
All right. So let me know when you're ready, and I'm going to count three. How about one, two, three?
Yes.
You done.
ทุกคนคะตอนนี้ฟ้าใสก็ฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ ครั้งนี้ไม่เจ็บน้องบอกนะคะ คือครั้งนี้นะคะไม่เจ็บเพราะว่าคิดว่าพยาบาลคนละคนนะคะ แล้วก็คราวที่แล้วพยาบาลเป็นคนที่แบบน่าจะเป็นคนใหม่ เพราะว่าไม่มีประสบดูเหมือนไม่มีประสบการณ์นะคะ ไม่รู้เดินมาก็จะฉีดเลยไม่พูดไม่ทักทายแต่กับคนนี้นะคะ ที่เรามาฉีดวันนี้พูดดีนะคะพูดจาอธิบายนะคะแล้วก็แบบเหมือนแบบหลอกให้ฟ้าใสไม่กลัวนะคะ ซึ่งจริงๆพยาบาลบอกว่าจะนับ1 ถึง 5แล้วจะฉีดที่ไหนได้เขาฉีดไปตั้งนานแล้วฟ้าใสยังหลับตาอยู่เลยนะคะ ไม่รู้สึกอะไรเลยเขาก็เลยบอกให้ลืมตาเดี๋ยวเขาจะเริ่มนับทั้งที่จริง ๆ แล้วเขา
รู้สึกนิดนึง
รู้สึกนิดนึงรู้สึกยังไงคะลูก
รู้สึกเหมือนกับเขาเอาเข็มมาแตะลง แล้วก็กดไปนิดนึง
อ๋อ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าexperience นะคะ ก็คือคนที่มีประสบการณ์ในการฉีดมาหลายรอบแล้วนะคะ เขาก็จะมีวาทศิลป์ในการพูดให้เด็กไม่กลัวนะคะ แล้วก็พาฉีดนะคะ แตกต่างจากคนที่แล้วก็ถือว่าวันนี้โชคดีนะคะคราวที่แล้วแม่กับลูกนี้พากันสติแตกค่ะทุกคน เรียบร้อยไฟเซอร์เข็มที่ 2นะคะ ก็หวังว่า พรุ่งนี้จะไม่มีอาการอะไรนะจ๊ะ เดี๋ยวรอชมนะคะ ว่าพรุ่งนี้น้องจะมีอาการค่ะ ผลข้างเคียงหรือเปล่านะคะ อากาศก็เย็นๆ คุณผู้ชมวิกกี้ใส่ใส่แล้วก็ถอด
เย็นอะไรร้อนจะตายเนี่ย
เออ อยู่ข้างนอกมันร้อนเพราะเข้ามาในรถมัน เอ้ยอยู่ข้างนอกมันเย็นเพราะเข้ามาในรถมันหนะเอ้าอยู่ข้างนอกมันร้อน เอ้ย ไม่ใช่ อยู่ข้างนอกมันเย็นเพราะลมมันเย็นนะคะ พอมาอยู่ในรถมันร้อนนิดนึงนะ เปิดประตูเปิดอะไรก็เปิดไปนะคะ ตอนนี้ก็มานั่งรอในรถเพราะว่าคุณนเรนซื้อของอยู่แม่ปวดท้องเมน ขอมานอนมานั่งพักก่อนไม่ไหวทุกคนรอคุณนเรนกันนะ เอาละค่ะใครอยากรู้ว่าเราจะทำอะไรต่อก็รอชมนะคะอ๋อแล้วก็รอดูอาการฟ้าใสวันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ